หนูมีตังค์อยู่ก้อนหนึงเนี่ยประมาณล้านกว่าบาทหนูอยากได้บ้านสักหลังหนึ่งสามารถก่อสร้างได้ไหมเราก็เลยวางแผนนะครับว่าบ้านของครอบครัวเราเนี่ยครับเราอยากได้สักสามห้องนอนแล้วก็สักสองห้องน้ำก็เลยออกแบบมาคล้ายๆตัว S นะครับเห็นไหมฮะตัวแปลนเนี่ยครับมันก็จะมีความโปร่งนิดนึงนะครับโดยที่ห้องนอนเนี่ยเรียงกันเลยและไอ้ฝั่งตัวของห้องนั่งเล่นเนี่ยครับเราก็เปิดโถงเลยนะครับด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับเพื่อให้ลมเนี่ยพัดเข้าพัดออกได้เลยซึ่งบ้านหลังนี้ครับเขาก็จะมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านด้วยก็จะมีพวกห้องพระทางเข้าบ้านบริเวณตรงนี้ครับเราก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นกึ่ง outdoor ทำไมถึงทำห้องครัวเป็นกึ่ง outdoor ใช่ไหมปัญหาตรงนี้ครับหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเดี๋ยวมันจะเกิดฝนสาดไหมด้วยพฤติกรรมและฟังก์ชันของเจ้าของบ้านนะเคยชินกับการทำอาหารที่เป็นแบบไม่ต้องเป็นห้องปิดนะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราทำเป็นลานกว้างนิดนึงนะครับแล้วเราก็เอาตัวตั่งไม้ที่ให้คนแก่นะครับสามารถมาเอนหลังหรือมานั่งทำกับข้าวแถวๆนี้ได้เป็นเหมือนลานกิจกรรมปิ้งหมูกระทะอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยครับหน้าตาของบ้านเนี่ยมันก็เลยออกมาเป็นลักษณะรูปตัว S ที่เป็นกึ่ง outdoor นิดนึงนะฮะถ้าไปดูภาพเคลื่อนไหวนี่หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เราจะเห็นแล้วว่าลมเนี่ยมัน flow ทั้งวันเลยนะครับแต่ละห้องเนี่ยไม่เก็บความร้อนไม่เก็บอากาศเลยบ้านหลังนี้ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับต้นทุนค่าก่อสร้างเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสองล้านปลายๆนะครับบวกลบนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ครับขึ้นอยู่กับว่าเราไปเลือกใช้วัสดุประมาณไหนตัวนี้นี่ตอนทำธุรกรรมการกู้มาเนี่ยก็ผ่อนไม่ได้เยอะมากนะครับสามารถกู้มาแล้วก็ทำให้เราไม่ต้องใช้เงินต้นตัวเองอ่ะเยอะด้วยนะครับผ่อนไม่กี่บาทนะครับพอไปทำเนี่ยครับมันก็มีปรับเปลี่ยนนิดนึงให้เข้ากับตัวหน้างานของเราแต่ก็หน้าตาของบ้านก็ยังคงภาพเดิมไว้ที่มีการเปิดการปิดอะไรเหมือนเดิมเลยนะครับเป็นประมาณนี้เลย